เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนา ใครยังไม่ได้รับเงิน เงินยังไม่เข้าบัญชี ตั้งแต่งวดที่ หนึ่งถึงเก้า จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ มาอัปเดตในคลิปนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
เปิดวิธีเช็คเงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก ไม่เข้าบัญชีติดต่อได้ที่ไหนนะคะ ธกส.โอนเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่เก้าแล้ววันนี้นะคะ ในส่วนของบางท่านอาจจะยังไม่ได้รับเงินหรือเงินยังไม่โอนเข้ามาอัปเดต เงินประกันข้าวไม่เข้านะคะ เงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก หลังจากที่ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงแล้วนะคะ ข้อมูลที่ได้รับจากกรมส่งเสริมการเกษตร และจะโอนเงินประกันรายได้ข้าวแต่ละงวดเข้าบัญชีเกษตรกรหลังประกาศภายใน สาม วันทำการ หากเงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก ไม่เข้าบัญชี สามารถติดต่อได้ที่ หนึ่ง หน่วยงานกรมส่งเสริมการเกษตรที่ลงทะเบียนไว้ สอง ธกส.ทุกสาขา Call Center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะคะ และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน สามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile และ A Mobile Plus ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินผ่านเข้าออกนะคะ ทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการของ บี เอ เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้ทั่วไทยนะคะ อัปเดตเงินประกันข้าวไม่เข้าจะต้องทำอย่างไร วิธีเช็คเงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก ไม่เข้าบัญชีต้องติดต่อได้ที่ไหนบ้างนะคะ แอดนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบแล้ว